สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกุมและลัคนากุมสามารถฟังได้ในสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า จะมีค่าครู สามารถสังเกตจากได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ขออภัยในเสียงเนาะอพอดีว่าอากาศเย็นขึ้นมาอีกแล้วนะครับโอเคทีนี้ ขอประกาศโปรโมชั่นนะครับใหม่ก็คือวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะครับก็จะลดค่าครูให้เนาะตามรายละเอียดเมื่อกี้ที่พูดไปตามวันนะครับอ่าวันที่ สิบสอง คือวันสุดท้ายนะครับโอเคคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้น วาสนากำเนิดนะครับสิ่งที่ได้รับอย่างรวดเร็วในดวงชะตาคำว่าได้รับอย่างรวดเร็วเนี่ยมันมีทั้งได้และเสียมันหมายความว่าแบบ แล้วแต่ว่ามันจะเป็นตรงอริมรณะวินาศหรือไม่อะไรประมาณนี้ครับโอเคทีนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์แบบแยกย่อยออกมาจากคลิปซีรีส์ที่แล้วนะครับซีรีส์ที่แล้วตามจริงมันเป็นซีรีส์เดียวกันนี่แหละแต่หมายถึงว่ามันพยากรณ์จบไปแล้วนะครับผมได้พยากรณ์ทั้งสิบสองภพเรือนหรือสิบสองราศีไปแล้วนะครับคราวนี้ก็จะแยกออกมาเป็น ทีละสี่ราศีซึ่งสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยผมยังไม่ได้พูดไปครั้งที่แล้วนะครับอ่ะครั้งนี้จะมาพูดรายละเอียดเพิ่มเติมให้แบบเจาะลึกเข้าไปเลยเนาะก็มีสาม อี พี นะครับ อี พี ละสี่ สี่ สาม สิบสองอ่าก็ครบสิบสองภพเรือนพอดีโอเคเรามาดูนะครับจุดกำเนิดของเราที่ตรงนี้นะครับตนุ ทีนี้ สิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่วาสนาของเรานะครับอ่าเพราะว่าคนราศีกุมเนี่ยค่อยเป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี หน้าเนาะแต่ อี พี เนี้ยจะหมายถึงสหชะ สหชะหมายถึงเพื่อนหมายถึงสังคมนะครับ สิ่งที่มาอย่างรวดเร็วคือเพื่อนนะครับสิ่งที่มาอย่างรวดเร็วคือสังคมหมายความว่าคุณเนี่ย อยู่ภายใต้สังคมแวดล้อมในจุดๆนั้นอยู่แล้วนะครับหมายความว่า คุณอาจจะแบบ ย้ายย้ายบ่อยนะครับเพราะคนราศีกุมเนี่ยมักจะเป็นแบบธาตุลมใช่ไหมครับราศีเป็นราศีธาตุลมกลางธาตุแปลว่าลมที่มันพัดไม่หยุดเลยหมายถึงประเภทว่าพายุนั่นแหละครับทีนี้ ดาวราหูเองก็เป็นธาตุลมเช่นเดียวกันไม่มีใครที่จะเป็นลมได้เหมือนคุณแล้วนะครับคือทุกอย่างมันเป็นลมหมดเลยเนาะไม่มีธาตุอื่นเข้ามาแทรกนะครับอย่างเช่นธาตุดาวศุกร์ยังมีธาตุน้ำเข้ามาแทรกนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำนะครับแต่ว่าราศีเป็นธาตุลมเห็นไหมครับเนี่ยคนราศีตุลจึงมีราศีเดียวเท่านั้นมิถุนก็เป็นราศีธาตุน้ำเหมือนกันอืม ดาวพุธอันนี้ดาวศุกร์เนาะก็เป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะแล้วก็เจ้าเรือนเป็นราศีธาตุลมแต่คุณเนี่ยลมแล้วก็ลมโอเคยังมันหมายถึงการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่งเลยครับแต่มันก็ไม่ทุกคนนะเพราะดาวราหูเนี่ยไปอยู่ในเรือนธาตุดินเนี่ยก็หมายถึงว่าอาจจะอยู่ทนอยู่นานอยู่จะไม่ค่อยแบบคือเปลี่ยนก็จริงแต่หมายถึงว่าอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วค่อยเปลี่ยนอยู่สักพักหนึ่งสิบปีแล้วค่อยเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับก็จะอย่างอ่าแต่ว่าถ้าใครไปตกแบบเกษตรเนี่ยโอ้มันเคลื่อนที่ตลอดเวลาเลยนะครับประมาณนี้ ทีนี้เอ่อเพื่อนก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงเสมอสังคมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอแต่คุณจะโชคดีที่ดาวอ่าไม่ใช่ดาวราศีราศีเมษเป็นราศีแห่งดวงเมืองดวงโลกใช่ไหมครับหมายถึงว่าคุณได้รับอิทธิพลที่ดีกับดวงโลกหมายถึงว่า ก่อนโควิดคุณก็เจริญรุ่งเรืองพอเจอโควิดปุ๊บสังคมก็ตกต่ำเหมือนเดิมก็หมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยจะได้ผลกระทบกับเพื่อนและสังคมมากเลยในช่วงโควิดที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้เดินทางไปไหนเลยแบบอึดอัดอยู่กับที่อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ อยากท่องเที่ยวจะ เต็มที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือคุณเป็นคนเคลื่อนที่ไงพอให้อยู่เฉยๆมันอยู่ไม่ได้นะครับมันรู้สึกว่ามันอึดอัดตามจริงอยู่ได้นั่นแหละแต่หมายถึงว่าอ่ามันอึดอัดมันอยากออกไปข้างนอกอะไรประมาณนี้ครับอืมทีนี้ เรามาดูกันต่อก็คือภพสุภะตรงข้ามกันสุภะแปลว่าผู้ใหญ่แปลว่าคนผู้สนับสนุนแล้วกันสังคมจะนำมาซึ่งผู้สนับสนุน ผู้สนับสนุนมาเร็ว เพราะคุณเป็นคนติดต่อประชาสัมพันธ์อ่าไม่ใช่เป็นคนติดต่อ connection เก่งอ่ะพูดง่ายนะครับคุณเดินทางบ่อยติดต่อคนเก่งก็เลยทำให้ มีผู้ช่วยเหลืออยู่เป็น นิดนะครับอยู่เรื่อยๆ ก็เลยทำให้ตัวคุณเองอ่ะผู้อุปถัมภ์มาสนับสนุนคุณได้เร็วอ่ะเพราะคุณเนี่ยเป็นภพลาภะของดวงโลกเนี่ยเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยโชคดีที่มีคนมาช่วยแล้วคนที่มาช่วยเนี่ยเป็นคนที่มีใจรักมีคนที่แบบ ใจอ่อนสุภาพเรียบร้อยนะครับเป็นคนชอบ สิ่งสวยงามของหอมอย่างเงี้ยครับอ่าก็จะเป็นผู้ใหญ่ แนวนี้แต่ก็นักรักเกินไปนักแบบชอบท่องเที่ยวเหมือนคุณอะธาตุลมประเภทธาตุลมเพราะมันเป็นการตีโกนธาตุแต่มันเป็นการตีโกนหลังนะครับประมาณนี้เห็นหรือยังว่า อ่าการตีโกนมันหมายถึงการเกื้อกูลกันก็หมายถึงผู้ใหญ่เนี่ยสนับสนุนตัวคุณแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นธาตุเดียวกันเนาะอืมเพราะมันเป็นธาตุลมด้วยก็แปลว่ามาไวเลยครับแต่ ทั้งหมดที่ผมกำลังพูดในคลิปนี้นะครับสามอย่างอ่าสี่ราศีเนี้ย หรือสี่ภพเรือนเนี้ยจะเป็นสี่ภพเรือนที่ไม่สามารถอยู่ได้ทนยกเว้นดาวศุกร์ไปอยู่ในธาตุดินอย่างเช่นดาวศุกร์ไปตก เอ่อมรณะเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆแต่มันอยู่ติดที่นะครับอ่าอย่างเช่นอ่าอย่างที่ผู้ผู้ประถามนะมีมีมาอยู่ มีแน่นอนแต่มันมีแบบเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆไม่สามารถเป็นคนคนเดียวได้เข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยคุณจงหาผู้อุปถัมภ์แบบให้ได้หลายๆคนไม่ใช่ว่าครั้งนี้เขาช่วยแล้วครั้งหน้าเขาจะช่วยอีกไม่ใช่นะครับอ่าบางทีแบบเขาอาจจะแบบ ช่วยครั้งเดียวแล้วก็ไปอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยว่า มันมีการหมายถึงสุภะมรณะนะอืม คนอื่นไม่เกี่ยวนะครับก็แปลว่าเออต้องหาผู้สนับสนุนหลายๆคนแต่ถ้าคุณเป็นเกษตรก็ถือว่าดีเลยไม่ต้องสนับสนุนหลายคนหรอกคนเดียวนี่แหละอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันเนาะถ้าจำไว้นะครับถ้าดาวสุภะไปตกอริมรณวินาศอันนี้คือพยากรณ์ให้เลยนะว่า เป็น อ่าต้องหาผู้อุปถัมภ์หลายคนอย่าอย่าคิดว่าคนนั้นจะช่วยเราตลอดชีวิตไม่ใช่ครับประมาณนี้นะโอเคต่อไปนะครับเรามาดูภพอริบ้างนะครับคนราศีกุมเนี่ยโชคดีที่ได้สาชากับสุภะแต่เสียคืออริแล้วก็วินาศอริเนี่ยมาเริ่มต้นกันก่อนอริคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ มาถึงหนี้สินนะครับ อ่ะที่ผมพูดมานี่คือ keyword ที่ที่สำคัญของเขาบางคนจะคิดว่าแค่ปัญหาอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ก่อนเพราะว่าไทยแค่ปัญหานี่แหละแต่ว่าอ๋อ มันหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บก็คือปัญหาไงเข้าใจไหมครับโรคภัยไข้เจ็บคือปัญหา เอ่อ อย่างผมตอนเนี้ยน้องหมาเนี่ยมันวุ่นวายมากเลยเห่าแบบทั้งวันทั้งคืนจนผมเนี่ยน้อยแทบจะไม่ได้นอนนอนไม่หลับอยู่แล้วก็ยังนอนไม่หลับอีกไปอีกนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ย สัตว์เลี้ยงเป็นอริแล้วนะครับตามจริงผมอ่ะอยากได้น้องหมามาเลี้ยงก็จริงแต่ว่าแม่อยู่ดีก็ไปรับเขามา คือเขาเอามาให้ แบบช่วยเลี้ยงหน่อยอะไรประมาณนี้ก็เลยเอามาปุ๊บโอ้ย คือแบบ ใจหนึ่งก็รักมันนะเพราะมันก็น่ารัก แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คือแบบเออถ้าเลือกได้ย้อนกลับไปผมขอไม่เอาเหมือนเดิมเพราะว่า โอ้ไม่ไหวอ่ะอืมแต่พ่อแม่ก็อยากให้มาเฝ้าบ้านประมาณนี้ครับ แต่มันเห่ามากเกินไปไงเห่าทุกคนที่อยู่ตรงข้ามอ่ะอะไรประมาณนี้ก็แบบโอ้อะไรนักหนา ต่อไปโอเคอริเนี่ยเห็นไหมว่าปัญหาอุปสรรคมันมีมานะครับทำให้เราแบบต้องระวังเพราะมันคือคุณเริ่มต้นปุ๊บเจอปัญหาอย่างรวดเร็วเข้ามาเลยครับอ่าเจอปัญหาก่อนเลยนะคุณต้องแก้ก่อนเลยนะเวลาคุณจะหยิบจะจับอะไรคุณต้องเจอปัญหาก่อนเสมอครับนี่คือคน เอ่อ ยังไงดีล่ะคนราศีกลางธาตุแล้วกันอ่าคนราศีกลางธาตุจะเป็น อืมคุณก็อยู่ในราศีกลางธาตุนะแต่ว่าดาว ราศีสิราศีกรกฎเนี่ยจะตรงกับอริของทุกๆคนนะแบบอ่าหมายถึงจรราศีอ่ะคือยังไงราศีหนึ่งสองสามสี่เนี่ยจะเจอหมดทุกคนก็คืออริเข้าใจไหมครับสำหรับคนราศีกลางธาตุนะอ่า ถ้าใครไม่รู้เรื่องก็ฟังเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องรู้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ใครรู้ก็คือโอเค ปัญหาก็จะเกิดขึ้นง่ายมาไวแต่มันก็ไปไวด้วยอย่างที่บอกไปว่าเพื่อนเนี่ยสังคมเนี่ยมาไวแต่ก็ไปไวได้ คนผู้อุปถัมภ์เนี่ยมาไวก็ไปไวได้เหมือนกันแล้วก็ปัญหาก็มาไวก็ไปไวได้เหมือนกันยกเว้นดาวจันทร์ไปตกราศีกันราศีอริมรณะเนี่ยได้นะครับแต่ดาว เอ่อ อริไปตกราศีพฤษภเนี่ยพันธุอย่างเงี้ยโอ้โหมันมีทั้งปีทั้งชาติเลยนะคุณ มีปัญหากับคนในครอบครัวนั่นแหละมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ คือหมายถึงว่ามีกรรมกรรมไม่ดีแก่กันมาเป็นเผ่าพันธุ์เลยอ่ะอืมเพราะว่าอะไรครับเกิดมาพ่อแม่ก็ไม่รักเกิดมาพ่อแม่ก็ไม่ดีพี่น้องก็อิจฉากันอย่างเงี้ยครับคือมันเกิดเกิดสารพัดเรื่องที่หมายถึงครอบครัวนั่นแหละพอมีลูกมีแต่งงานหน่อยมีสามีภรรยาก็มีปัญหาอีกอยู่กันไม่รอดอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้หมดเลยนะถ้าอริไปตรงไปลงพันธุเนี่ยแล้วปัญหายาวนานนะอืม บอกเลยนะครับประมาณนี้ต่อไปพอปัญหามันเกิดขึ้นมันก็จบได้ทันทีแต่บางคนก็ว่าอาจารย์เออปัญหาจบก็ดีสิไม่ ปัญหาจบแบบ เขาเรียกว่าอะไรจบสวยกับจบไม่สวยอะแต่ถ้ามันจบไม่สวยทำไงล่ะอืมปัญหาเกิดขึ้นก็พังทันทีแต่เราอะ คือเหมือนกับ คุณเข้าใจไหมเหมือนกับเราอะถือจานมาแล้วเราทำจานตกแตกอะ เออนั่นแหละประมาณนี้ก็หมายถึงว่ามันมีความผิดติดตัวนะมันไม่ใช่ว่าแบบ หมายถึงว่าเราทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราทำเสียเข้าใจไหมครับทำเสีย แล้วเขาก็เลยแบบไล่ออกประมาณนี้เข้าใจยังเออมันหมายถึงประเภทนี้นะครับเจอปัญหาพอปัญหาจบลงปุ๊บตัวเองก็จบไปด้วยกับตัวมันกับปัญหานั้นน่ะเข้าใจไหมครับก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องถูกลาถูกไล่ออกอะไรประมาณนี้ครับอืมหรือจ้างออกประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ยปัญหามาปุ๊บรีบแก้ให้ได้นะครับคนราศีกุมเนี่ยใช้แต่อารมณ์ไม่ใช้ความคิดเท่าไหร่อันนี้ต้องเป็นตัวคือหมายถึงว่าต้องแก้นะครับจำไว้มาต้องแก้ อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะแต่ว่า ตามหลักเขาบอกมาแบบนี้ว่าแบบทำตามหลักโหราศาสตร์นะครับคน คนที่เป็นราหูอย่างเช่นคนพุธกลางคืนด้วยนะอย่าว่าแต่ราศีกุมเลย แต่มันมีแค่สองอย่างก็คือพุธกลางคืนกับราอากับ ราหูก็คือกลุ่มนะครับสองราศีนี้อ่าไม่ใช่สองราศีสองประเภทนี้แล้วกันอ่ะสองประเภทนี้นะครับให้ระวังเรื่องของการเจอปัญหาแล้วคุณเนี่ย ใช้อารมณ์กับมันยิ่งปัญหาใหญ่ขึ้นไปนะครับบอกเลย เขาบอกว่าเออเหมือนกับอุนจิอ่ะมันอยู่หน้าบ้านเราก็ต้องรีบล้างเข้าใจไหมครับไม่ใช่ปล่อยให้มันส่งกลิ่นอยู่อย่างนั้นน่ะเออไม่ใช่ของฉันไม่ใช่สัตว์ฉันฉันก็ไม่ล้างอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับต้องรีบล้างอะไรประมาณเนี้ยอืมมันถึงจะจบไปเนี่ยอืมนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ย ทางฮวงจุ้ยบอกว่าถ้ามีน้องหมาตัวไหนมาอุ่น มามาถ่ายอยู่หน้าบ้านเนี่ยบอกเลยนะรีบรีบล้างเพราะไม่งั้นน่ะส่งผลถึงชื่อเสียงนะครับ จำไว้ว่า ยิ่งเด่นยิ่งดังเท่าไหร่นะครับถ้ามีสิ่งปฏิกูลหรือขยะอยู่หน้าบ้านเนี่ยทางฮวงจุ้ยก็จะบอกเลยว่าหมายถึงชื่อเสียงนะครับ ต้องทำให้คลีนทำให้สะอาดแล้วก็ต้องมีเหม่งตึงเหม่งตึงหมายถึงหมิงถังอ่ะก็ ภาษาจีนอยู่อ่ะหมายความว่าอ่าพื้นที่หายใจแล้วกันอ่ะพื้นที่ล่าอ่าโล่งกว้างนะครับอย่าให้มีอะไรอยู่หน้าบ้านคือหมายถึงว่าถ้าใครทำติดถนนเนี่ยไม่ดีนะอ่าอย่างสมัยก่อนอ่ะผมมีบ้านก็มีฟุตบาทได้เฉยอ่ะแต่ตอนนี้กลับมาโอ้โห ที่โล่งกว้างมากเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหลืบมันก็เลยทำให้แบบว่าอืมประมาณนั้นน่ะก็เลยกว้างขึ้นอะไรประมาณนี้ครับก็จะทำให้ชื่อเสียงเนี่ยดีนะครับแต่ถ้าสกปรกก็ทำให้ชื่อ เสียงนั้นฉาวโฉ่ตามนั้นไปด้วยเนาะประมาณนี้ครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ